ไอตอนแรกก็ลังเลนะครับว่าจะซื้อ unit ตัวนี้หรือเปล่า แต่เชื่อผมเถอะว่าเจ้าสวาดตัวนี้จะมีประโยชน์อย่างมากเลย และจะเป็น unit หนึ่งตัวที่ทำให้ผมแปลกใจ และทุกคนเนี่ยควรจะมี ใช่ และนี่คือการรีวิว swat mutant toilet ชื่อก็ยาวเหลือเกิน ใช้เงิน summon 500 นะทุกคน เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวเปิดต้นเกม ส่วนการสร้าง damage ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการ move visible นะครับทุกคนก็คือการเดินเข้าไปแล้วก็ ตบสั่งสอนตบสั่งสอน ตบสั่งสอน โอ้โห แล้วหัวคือเกรียนด้วย แต่ในชีวิตจริงอย่าไปทำนะทุกคนมันไม่ดี และในตอนนี้ครับความรู้สึกของผมคือแปลกใจมากทุกคนทั้งๆที่เป็น unit ที่ตีเดี่ยว แต่มันนะครับตบทีนึงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะโดนหลายตัวทุกคนดู มันตบยังไงให้โดนหลายตัว คือเวลามันเดินไปตบเนี่ยปกติมันน่าจะเป็น damage เดี่ยว ใช่เปล่า แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับทุกคน มันตบเหมือนมันตบลูดอะ ทำได้ยังไง swat mutant ตัวตึงจริง patch นี้โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะผิดหวังซะแล้วตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ปรากฏว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีว่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องอัพอีกหนึ่งเลเวลนี่เป็นเลเวล2อุ้ย มีเคียว เอามาเกี่ยว เอามาเกี่ยว เกี่ยว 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 นึกว่าข้าวแต่ไม่ใช่ เกี่ยวพวก toilet ครับ จากการตบเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นวิธีการเป็นอะไรอะการเกี่ยว การเกี่ยว อุ้ยผมอยากเห็นมากเลเวลสุดท้ายจะเป็นยังไง เดี๋ยวตรงนี้ต้อง คือการใช้เงินอัพเนี่ยมันก็ไม่ได้ก้าวกระโดดมากเท่าไหร่นะครับดูดิ พอมาเลเวล3เนี่ยเราก็ใช้ตังค์แค่ 3,000 เองทุกคน อัพไป โอ้ บอกว่าอัพไม่อัพกระโดด พออัพเลเวล3ไปปุ๊บ คือใช้ตังค์10,000เลย โอ้ก้าวกระโดดแล้วเริ่มก้าวกระโดดแล้วแกใจเย็นลูกพี่ เดี๋ยวเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเลเวลสุดท้ายเขาจะต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือ มันออกมาเยอะนะทุกคน มันออกมาเยอะแต่โดน swat mutant ตบลูด ตบลูดอะรู้จักไหมรู้ตบลูด มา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 จะไปไหนจะไปไหน ให้พี่ตบ ตบ โอ้ยไม่โดนไม่โดน อัพไปเสียตังค์อีก10,000นะครับ เพื่อที่จะเป็นเลเวล4แต่ว่าทุกคนเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น damage แบบ splash ปล่อย missile นิวเคลียร์ออกมาจากไอ้สัมภาระข้างหลังนะครับดูเหมือนมันจะหนักมากเลย แต่การเดินของมันนี่เร็วทุกคน มันเดินหรือมันบินก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะบินนะครับเพราะมันมีไอคอนอยู่ข้างหลังเห็นปะ หายทั้งแถบ หายทั้งแถบ กินแกบไปดิ อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ โอ้โห โคตรคุ้มค่าทุกคนครับ อย่างคุ้มค่า บอกเลยว่าบอสฟักทองออกมานี่ น่าจะตายนะครับ เป็นฟักทองปั่นไป และตอนนี้ครับ1ตัวไม่พอแล้วว่าตอนนี้ต้อง2 3บอกเลยว่ามันเดินซ้อนกันไปนะทุกคน จริงๆมี3ตัวแล้วตอนนี้ผมวางไป3ตัวแล้ว แต่มันชอบเดินซ้อนกันไม่รู้เป็นไร ชอบแบบอัดกันไง ชอบอัดกัน <laughs> ฟังดูแปลกๆ ไม่แต่พวกแกต้องโดนฉันอัด ตอก ตาย เฮ้ยมันก็ชิวเกิน มันก็ชิวเกินจังหวะนี้ เดี๋ยวผมว่า เก็บตังค์อีกสักนิดนะครับ เดี๋ยวอัพให้ตันเป็นตัวๆไปดีกว่า เพราะว่าเรายังไม่เห็นเลเวลสุดท้ายเลยว่ามัน สามารถที่จะทำอะไรได้ เท่าไหร่วะตังค์ 24,000 ครับ เดี๋ยวรอดูว่าเลเวลสุดท้ายเนี่ยมันจะ โหดตึงและจิงโจ้ขนาดไหน โหดตึงโอ้โห ไม่ได้เดินออกจากหน้าบ่อหน้าป้อมอ่ะทุกคนลิ้นเปียกอะ มาตายตาย ตายพวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะรอดไปจากตรงนี้เลยเพื่อน โอ้ยเกิดเป็น toilet นี่ผมท้อเลยเนี่ย อัพเลเวลสุดท้ายเนี่ยรูปลักษณ์เขาจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับก็คือพวก กระสุน missile เนี่ยมันจะหายไปจากด้านหลังไม่รู้มันหายไปทำเพื่ออะไรเพราะว่ามันก็ดูเท่แล้วจังหวะนี้มันก็ทำให้การตีของ swat toilet เนี่ยมันเดินเร็วมากขึ้นครับแล้วระยะก็กว้างขึ้นด้วยอีกอย่างนึงครับคือ damage DPS เนี่ยอยู่ที่ 100,000 พระเจ้าโหเยอะมาก แล้วบอกเลยว่าเจ้านี่ โหด โหดกว่าลูกพี่ hyper ที่ผมจำได้ว่าหมดตังค์ไปเยอะมากกับการสุ่มกล่องนั้น แล้วตอนนี้ คือมี unit exclusive ที่โคตร cool จริงๆว่ะทุกคนครับ เดี๋ยวลองไปปั้นรหัสใหม่ด้วยตัวนี้กันไหม ว่าน่าจะ work นะ น่าจะแป๊บเดียวอ่ะปั้น และในรอบนี้ครับยังไงผลลัพธ์ก็ออกมาด้วยความชัยชนะของผมครับ เพราะว่าดูดิ บอสฟักทองออกมาแป๊บเดียวก็ตุยเย่ หลังจากนั้นครับผมก็ใช้ตังค์ทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยไปซื้อกล่องมาเพื่อที่จะทำการไปขายในโซนTrading Plaza นะทุกคน หวังว่า Marketplace เนี่ยกล่องน่าจะราคา 100 อยู่เพราะว่าเรามีต้อง 14 กล่องนะ โอเคเดี๋ยวลองเปิดสักหนึ่งกล่อง ตอนนี้จะเหลือ 13 นะ ถ้าเราขายหมดเนี่ยคือ 1,300 คือมีได้อุ้ย อุ้ย ได้ legend โอ้โหมันทำอะไรได้วะเนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า ค่อยมาลองเล่นนะเพราะวันนี้ก็ น่าจะดึกอยู่กว่าจะเสร็จ มาไป Trading Plaza ต่อนะฮะ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาขายครับ แต่swat mutant เนี่ยผมว่าผมจะเก็บไว้นะ ส่วนไอ้เจ้าหินเนี่ยขายดีไหมอุ้ยทำไมกล่องราคาลงอย่างเงี้ย ตอนแรกราคายังดีอยู่เลยทุกคน และการรีบขายกล่องก็เกิดขึ้นครับ โดยการตัดราคาชาวบ้านชาวช่องนะครับ ตัดมา 4 บาท เพราะหวังว่าเราจะได้ออกตัวเร็วที่สุดนะ ไม่งั้นนี่ราคาผมว่าน่าจะลงเรื่อยๆอ่ะทุกคน และ เราจะลงขาย mutant ดูนะครับ 8,000 gem ดูดิ จะมีใครซื้อหรือเปล่า ตัวโหดขนาดนี้มันต้องมีมั้งละ ต่อไปอีกหนึ่งตัว ตัวนี้อุ้ย30,000 กว่า ราคาลง ตัวนี้ 12,000อุ้ยขายดีครับ ถ้าเราขายได้คือกำไรนะทุกคน ขายได้นี่คือกำไรเพราะว่า เจ้านี่เราซื้อมาแค่ 10,000 เองนะ มาสิ จะมีใครซื้อ จะมีใครสนใจฉันบ้างไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอาตัวออกก่อน เพราะว่า ผมต้องการที่จะขาย อุ้ย มีคนตัดราคาหนักกว่าผมอีก แกไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดราคาฉัน ไม่ เฮ้ย ทุกคน โอ้โห เซิร์ฟนี้ อุ้ย ขายออกไปแล้วครับ 40 เป็นไงล่ะ โดนสตัดราคาไปแก เหมือน rate drop rate การเปิดออกนะครับ เหมือนจะดีขึ้นด้วยนะ patch นี้ อุ้ย ออกรัวๆเลยว่ะ 40 gem ออกรัวๆเลย ลองย้ายเซิร์ฟดีกว่าไหม เดี๋ยวผมลองย้ายเซิร์ฟนะครับ เผื่อว่าเซิร์ฟอื่นเขาขายแพงกว่านี้ อุ้ย นี่ไงเซิร์ฟนี้พอขายได้ครับ 65 gem ลองดูก่อนว่า อุ้ย ขายออกรัวๆเลยทุกคน 65 gem โอ้โห เราต้องขยัน อุ้ย เซิร์ฟนี้ 500 เลยอะ อุ้ยอุ้ยกดผิดกดผิด เราจะไปขายครับทุกคนครับ 500 อย่างนั้นเหรอ เราขายสัก 200 มีคนซื้อปะลองดู 200 เอ้150 ลองดูหลายๆราคานะครับทุกคน 65 คือแบบมีคนรีบซื้อเลย โอ้โหแม่งเซิร์ฟนี้มันเสีย อุ้ย 80 ลงเร็วเกิน ย้ายมาเซิร์ฟไหน เซิร์ฟนั้นคือกล่องราคาตกอะเอาจริง คือปาดกันรุนแรงมาก มาครับ อุ้ยออกว่ะ 70 gem ก็ออกง่ายอยู่ อุ้ยเริ่มรวยแล้วทุกคน <laughs> ขายกล่องจนร่ำรวยมาดิ อุ้ยออกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ทุกคนครับ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ แต่ตัวพวกตัวละครที่เราได้มาเนี่ยยังขายไม่ออกนะ unit อะ70หรอ ลอง 75ไหม 75 โอเค แล้วก็ เฮ้ย ขายโคตรดี ลองดูก่อน อ๋อ คือราคาสูงสุดอยู่ที่ 500 เหมือนเดิม ส่วนคนที่มาปาดนี่คือออกไปแล้วแล้วก็ไม่มีกล่อง เซิร์ฟนี้พระเจ้า mutant swat 2,500 ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ผมไม่ขายแล้วกันทุกคนผมเก็บไว้ ผมไม่ขายจะเก็บไว้นะครับ hyper โอ้โห hyper ก็ราคาร่วงหนักมากเลย ลองดูตัว godly โอ้โห เจ้านี่ 12,000 คือตัวของเราเองครับ แล้วก็นี่ 13,000